มาใหม่อีกแล้ว มาใหม่อีกแล้วครับ เมื่อกี้ เนื่องจากอะไรไม่รู้สัญญาณในนี้คืออย่างเงี้ยเขาในงานอีเวนต์พวกนี้มันจะมีสัญญาณค่อนข้างที่จะกวนเยอะนะฮะมันก็เลยหายดูรถก่อนฮะนี่ครับ เมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆทางบ้านครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะวันหยุดตื่นกันหรือยังครับน่าจะตื่นแล้วบ้างเที่ยงครึ่งเนี่ย นะฮะ พอตื่นแล้วครับมาชมไลฟ์ครับสำหรับวันนี้ใครอยากได้รถ เอ็ม พี วี สักคันหนึ่ง ในราคาที่จับต้องได้นะครับผมแล้วก็เป็นที่นิยมและเป็นกระแสมากๆนะครับในท้องถนนทั่วไปเขาประสบความสำเร็จกับรถกระบะมาหนึ่งแล้วคราวนี้ในในรถของ พี พี วี เนี่ยหรือบางคนเขาเรียก เอส ยู วี ก็คือในสไตล์ของครอบครัวเนี่ย อีกหนึ่งแบรนด์ครับที่โคตรประสบความสำเร็จนั่นคือ Isuzu นะฮะที่อยู่ตรงหน้าของผมเนี่ยฮะนั่นคือ Isuzu Mu X นั่นเองฮะสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับผมเอกโสทักครับวันนี้อาจจะเสียงตึงนิดหน่อยพอดีหงุดหงิดเล็กน้อยเนื่องจากว่าตอนเปิดรายการแบบอะไรเสียงหายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไมค์ก็ซื้อใหม่แล้วถูกไหมแล้วอยู่หายได้ยังไงนะมาดูเลยคราวนี้เขาแต่งแบบสไตล์แบบแคมปิ้งอยู่แล้วสังเกตได้นะฮะใช้ยาง mud terrain ซึ่งเป็นยางที่เป็นกระแสฮิตนะตอนนี้นั่นก็คือ เป็นดอก mud terrain นะฮะแล้วก็เป็นขอบยี่สิบซึ่งปกติถ้าสายออฟโรดทั่วไปก็ไม่ได้ใช้ขอบยี่สิบส่วนใหญ่จะเป็นสิบหก สิบห้านะฮะแต่สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นขอบยี่สิบฮะแล้วตบด้วยล้อแม็กแบบลายสวยจัด อันเนี้ยไม่น่าจะใช่ล้อแม็กที่มากับรถนะต้องบอกก่อนนะฮะแต่ทาง อีซูเองทางศูนย์เองก็มีแคมเปญต่างๆลายเนี่ยมาใหม่ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปในรถด้วยกับสีอันนี้ผมไม่รู้เขาเรียกสีอะไรอ่ะแต่มันสวยอ่ะผมชอบมากเลยคือออกแบบสีมาแบบ จะน้ำเงินป่ะหรือว่าเขาเรียกอะไรเทาเม็กซิกันหรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องไปถามว่ามันเป็นยังไงนะฮะมาเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันครับ เน่ ด้านหน้า เดี๋ยวผมต้องถามทางเซลล์เขาด้วยว่า ไอ้คลิปแดงอะที่มีอยู่เนี่ย มันคือยังไง เออ นะฮะ ป่ะ เดี๋ยวไปถามเซลล์กันดีกว่าว่าคลิปแดงนี่คือมันมีมากับรถไหมหรือว่า ทำขึ้นมาเอง หรือยังไง บรรทุกสายแคมปิ้งโอ้โหดูด้านท้ายไฟท้ายยังสวยเหมือนเดิมนะ วี เอ็กซ์ เห็นป่ะนี่ อันนี้เขามีมาให้เลยใช่ป่ะน่าจะใช่ป่ะ นะ Emperor เหรอเป็นรุ่น Emperor โอ้โห นี่ ข้างหลัง เนียนตาอย่าบอกใครเชียววันนี้ต้องขอบคุณนะฮะฟิล์ม Hi Kool ด้วยที่ให้เรามาเจอกับ งานดีๆแบบนี้เผื่อเพื่อนทางบ้านอยากจะได้รถสักคันหนึ่งอย่างที่บอกนะฮะวันนี้นะฮะลองจับตาดูให้ดีในแคมเปญต่างๆเดี๋ยวพาไปเจอกับเซลล์แบบ top sales สักคนหนึ่งก่อนจะได้อธิบายรถเราได้ถูกต้องว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สีแบบนี้เขาเรียกว่าสีอะไรและการที่ใส่ชุดแต่งมาแบบนี้รวมล้อยางเนี่ยมันมีอยู่ในแคมเปญหรือไม่เอาละครับตามมาเลยครับ มามาตรงไหนอะตรงไหนตรงไหนตรงไหนไหนอะพี่เขาอยู่ไหนอะพี่อะพี่เซลอยู่ไหนอะเฮ้ยโอ้โหนี่ก็ จัดล้อเหมือนกันอันนี้ก็สไตล์แบบ ยีราฟยีราฟยีราฟเออสวยสวย อ่ะมาเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับทางเซลล์ของศูนย์กันก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตติดไมค์นะพี่นะ
ยินดีครับผม
นี่ครับ อ่าโอ้โหนี่เขาบอกว่า เป็น top sales ที่นี่เลย
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผู้จัดการเล็กอีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกานะครับ
โอ้ผู้จัดการแล้วไม่ใช่เซลล์แล้วทั้งนั้น
อ่าครับผม อ่าทีนี้ครับ
เออ
วันนี้คุณเอกนะครับกับผู้จัดการเล็กก็คืออยู่ในงานฉลองยอดขาย MU-X อันดับหนึ่งของประเทศ ไม่ใช่แค่ปีเดียวนะครับ
ที่นี่เหรอ ที่นี่อยู่เขาเรียกว่าศูนย์อะไรฮะ
อ่าศูนย์อีซูซุสยามซิตี้สาขาบางใหญ่
สยามซิตี้อ๋อ
อ่าบางใหญ่ครับผมเราขายรถ MU-X อันดับหนึ่งของประเทศไทยสองปีซ้อน
โอ้
วันนี้เป็นงานฉลองยอดขาย
บอกตัวเลขได้ไหม
อ่าก็ถ้าเกิดว่าเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดขายไป
ขายไปกี่คันครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ คัน
อุ้ยเก้าร้อยเจ็ดสิบคัน
อ่า แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราได้เป็นแชมป์ประเทศไทยปีสองเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่คัน
หนักกว่าเดิมอีก
อ่าแล้วเราก็ไปรับรางวัลที่เมืองทองธานีคือที่สุดของประเทศแล้วเนี่ยไม่มีใครเกินสยามซิตี้แล้วครับ
โอ้โห โอ้ ครับผม
อ่า หนึ่
เดี๋ยวนะพันพันกว่าคันนี่คือ
งพันหกร้อยสามสิบสี่ คัน
เขามาอยู่
MU-X ล้วนๆนะ
มาซื้อที่นี่หมดเลยเหรอ
MU-X ล้วนๆก็คือเราอ่าจะมีอ่าในเครือหรือในสาขาก็คือครอบคลุมกรุงเทพและปริมณฑลอันนี้คือในโซนของชานเมืองก็คืออ่านนทบุรี
ครับ อ๋อ ก็เฉพาะนนท์ใช่ไหมที่บอกพันกว่าคันเนี่ย
อ่าก็คือรวมหมดเลยครับ
อ๋อรวมรวมหมดใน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 ภายใต้แบรนด์
รวมหมดเลย อ่าอีซูซุสยามซิตี้ครับผม
อ๋อแสดงว่าโดยรวมใช่ไหม
อ่า โดยรวมทั้งหมดเลยของอีซูซุสยามซิตี้จะครอบคลุมกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ แสดงว่ามันต้องมีของดีอะสิ
มีครับผม
มันดียังไงฮะเพราะศูนย์อื่นเขาก็มีทำไมเขาแห่มาซื้อกันที่นี่
อ่า ยินดีครับผมทั่วประเทศเนี่ยมาซื้อที่สยามซิตี้เพราะว่าเรามีจุดเด่นก็คือว่า รถที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ย
ครับผม
เป็นรถที่พร้อมแต่งเลย
พร้อมแต่งเลย
ข้อดีคือยังไงก็คือว่าถ้าเกิดว่าทั่วๆไปเนี่ยก็คือดาวน์รถออกมา
อืม อ่ะถูกต้อง
อาจจะดาวน์รถ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ถูกต้องอ่ะครับผม
ไปแต่งอีกแสนห้า
อ่ะไม่แต่งอีก
กลายเป็นสามแสนแล้ว
อ๋อฮะ
แต่ว่าอีซูซุสยามซิตี้นี่เราจัดโปรก็คือว่าเอาราคารถ บวกของแต่ง
อือฮึ
ใช้เงินดาวน์ก้อนเดียวไม่ถึงแสนห้าออกรถได้เลย
เอ้าถูกกว่าเดิมอีกดิ
อ่า ถูกกระเดิบเดี๋ยวให้ไปดู
กี่กี่เปอร์เซ็นต์แสนห้านี่เขาดาวกี่เปอร์เซ็นต์สิบเหรอ
ก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เพราะ รถราคาเต็มอยู่ที่
คันนี้ก็คือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน
อ๋อ
บาท ของแต่งแสนกว่าบาท
อ่ะไหนพาผมชมหน่อย
ใช้เงินออกรถเนี่ยแสนสามเท่านั้นเอง
ครับผู้จัดการเล็กเชิญนะฮะ
อ่ะ เชิญเลยครับผมอ่า
อ่าตามพี่เข้าไปอ่าดูที่ว่ามีอะไรบ้าง
คันนี้นะครับเป็น MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับสีขาวมุกโดโลไมต์ราคารถก็คือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทคันนี้
เดี๋ยวนะขออนุญาตนิดนึง
จัดทรงแต่งให้เรียบร้อยเลย
มีกี่เอาเครื่องเครื่องยนต์ก่อน
ครับผม
ความแตกต่างของเครื่องยนต์จะมีกี่แบบครับสำหรับ
อ่า
อี ซู อ่า MU-X
อีซูซุจะมีสองเครื่องยนต์ก็คือ หนึ่งจุดเก้าและสามจุดศูนย์
อือฮึ
หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามจุดศูนย์ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแล้วแต่ลูกค้าเลือก
เอ้า แล้วอย่างนี้ผมถามหน่อย หนึ่งจุดเก้า กับรถ พี พี วี แบบนี้เนี่ยเครื่องยนต์
ครับ
หนึ่งจุดเก้า มันสามารถแบกน้ำหนักขนาดนี้ได้เหรอฮะ
น้ำหนักรถประมาณสองตัน
ถูกอ่าฮะ
วัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า
อ่าถูกต้อง
ตามไม่ทันแล้วกันอ่า
ไปได้อยู่เหมือน
เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบครับ
อัตราเร่งเหมือนกับ สามพัน ไหมเหมือนเหมือนสี่
ไม่มีปัญหาคือ
เจ เจสาม ไหม
อัตราเร่งเนี่ยออกตัวอาจจะอืดนิดนึงแต่ว่าปลายไหล
อ่า ธรรมดา
เสน่ห์เสน่ห์ของอีซูนะครับคุณเอกเนี่ยอยู่กับวงการดีเซลจะรู้ดี
ครับผม
นะแล้วก็เรื่องของการ modify เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
โอ้มันทำง่ายเพราะว่าของค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับอีซู
อ่า ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับผมก็มีแทบทุกสำนักแต่งนั่นแหละ
ใช่ใช่
นะฮะแต่คราวนี้เรามาว่าถึงเรื่องเดิมๆของ หนึ่งจุดเก้า
อ่า ครับผม
นะฮะแสดงว่าระบบอัตราเกียร์อัตราทดเกียร์ต่างๆมันต้องทำมารองรับสำหรับเครื่องยนต์ที่ซีซีน้อยอยู่แล้ว
ครับผม เรียบร้อยหมดแล้วครับ อ่าสำหรับการ modify อย่างที่เคยเห็นคุณเอกเนี่ยไปที่อาหนุยเป๋อ
อือฮึ ครับ ครับ
หนุยเป๋อก็ทำอ่ามิวทำอีซูซุเนาะ
ครับครับ
modify ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะมีอะไรให้บ้าง
อ่าตัวรถเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับ
เรามาดูอย่างแรกเลยนะครับล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อเบา Flow-Forming
โอ้ยแพงตัวนี้ล้อเลนโซ่ฮะ
อ่า เลนโซ่นะครับวีนอมห้า
โอ้ยนี่แพงอยู่แล้ว
ใช่ครับผมถ้าเอาเป็นราคาสดๆก็คือ สองหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
เฉพาะอ่าล้ออย่างเดียว
ใช่ครับเป็นตัวเวนอมนะตัวนี้
ยางโตโย่ เอส ที สาม นะครับตัวนี้เป็นยางญี่ปุ่นเลยอ่า
โอ้ตัวโยกก็แพง อืม
สองหกห้า หกสิบ สิบแปดราคาตัวยาง สองหมื่นสี่พัน บาท
วิทำไมที่ศูนย์ที่นี่เลือกตัวยางแพงๆงั้นเลยเหรอ
เราเลือกแต่ของดีให้ลูกค้าครับ
อืม
เลือกแต่ของดีให้กับลูกค้ายังไม่พอนะครับดูข้างในครับข้างใน ตัวนี้นะครับใส่โช้ค Profender
อ่าฮะ
อ่าข้างหน้า Queen Series ปรับได้ สิบหก ระดับ
ครับ
ข้างหลัง Piggyback ปรับได้ แปด ระดับพร้อม sub tank และสปริงโหลด
อือฮึ เดี๋ยวจบจบเท่าไหร่ครับจบเท่าไหร่สำหรับคันนี้
ชุดโช้ค ชุดโช้คอย่างเดียวเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
ของแต่งเนี่ย
เป็นแสนละ
ของแต่งจะเป็นแสนแล้ว
แสนกว่าแล้วด้วยซ้ำ
แสนกว่าแล้ว
อ่า
ราคารถล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน
อือฮะ
จบเงินดาวน์หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ
สยามซิตี้ทำให้ได้
ออกได้เลย
ออกได้เลยครับ
แล้วมีไหมแบบเครดิตดีฟรีดาวอะไรประมาณนี้มีไหมเดี๋ยวโปรแกรมนี้
คือถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าอาชีพพิเศษเราก็มีเงื่อนไขพิเศษสำหรับลูกค้า
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะว่า อีซูซุสยามซิตี้เนี่ยสู้ทุกคันดันทุกเคสให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า
ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นจะชอบมาก
ครับ
เพราะว่าใช้เงินออกรถก้อนเดียว
ครับผม
ได้ทั้งดาวรถได้ทั้งของแต่งรถ
อือหือ
และของแต่งเนี่ยอย่างที่คุณเอกอยู่ในวงการก็จะรู้ดีว่าเราให้แต่ของดีมีคุณภาพ
อ่าดีจริงๆอันนี้ยอมรับเลยเพราะเจอมาก็หลายที่นะแต่ที่นี่ถือว่าให้ล้อยางคุณภาพเลย
อ่าดีจริงๆครับ ครับผม แล้วก็เราไปที่สำนักแต่งที่มีชื่อเสียงก็คืออกมลการยางอ่า
อื มนะฮะ
เราเซ็ตช่วงล่างนักกมลการันตีให้เลยครับ
ครับ อ่ะมาคันนี้นะฮะหนึ่งคันที่เห็นอยู่
ครับผม
ผมเห็นอยู่มีอยู่คันสีชมพู
อ่าเดี๋ยวเราไปครับ
อันนี้คือสีของอีซูเลยไหมฮะ
อันนี้เป็นสีที่มีการ wrap สติกเกอร์พิเศษ
อ๋อ
สติกเกอร์คุณภาพสูงนะครับอย่างดีไม่ทำลาย
ครับ เขาเรียกไม่มีคราบกาว
สีรถ ถูกต้องครับ
อ่าไม่มีคราบกาวนะฮะ
นี่ครับ อันนี้เป็นรถของผู้บริหารเลยนะครับ
โอ้โหและอันนี้รถของแท้ขาวโบ๊ะเลยเนี่ย
อ่า wrap ให้เรียบร้อยอ๋อนี่ไม่ใช่
นี่สีขาวสีขาวอะไรเนี่ย
สีขาว
ฮะโอ้โห
สีขาว แหมเจอเจอฝรั่งแล้วพวกเราน้ำจิ้มน้ำจิ้มเลย
ขาวอย่างนี้ ขายไหมขายไหม อุ้ยอยากได้ไงอยากได้อ่ะเดี๋ยวมาชมคันนี้กัน
<laughs> พริกเกลือเลยอ่า ตัวนี้นะครับเป็นรถอ่า Ultimate นะครับแล้วก็มีการ wrap สติกเกอร์พิเศษเลยเป็นสติกเกอร์คุณภาพดีคุณภาพสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อน
ครับผม
สติกเกอร์แบบนี้เนี่ยถ้าลูกค้าอยากได้คือคุณทำด้วยเหรอ
ครับ สามารถทำได้ครับ
เฮ้ย
วางบิลบริษัทได้เลย
เป็นเล่นไป
อ่าถูกต้องครับก็คือ อีซูซุสยามซิตี้เนี่ยจัดโปรให้กับลูกค้าเลย
ครับผม
อ่าสามารถที่จะวางบิล wrap หลังคาล้อยางโช้คชุดเบรกได้หมดเลย
อุ้ยสีนี้เท่าไหร่เนี่ย
สีนี้ก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท
โอ้ทั้งคันแต่ก็คือไปอยู่ในเงินดาว
ไปอยู่ในเงินดาว
อ่าฮะ
ก็คือว่าอย่างที่เกริ่นกับคุณเอกไว้ก็คือว่า
ครับ
ราคารถ บวกของแต่ง
อืม
แล้วก็ใช้เงินดาวน์ก้อนเดียว
โอ้โห
อ่าอันนี้คือเสน่ห์ของ Isuzu ที่ที่ลูกค้านะครับทั่วประเทศหลั่งไหลเข้ามาซื้อซื้อรถกับเรา
ครับ และอย่างหนึ่งนอกเหนือจากสีนะฮะที่ได้ไปโดยการ
ครับผม
wrap สติ๊กเกอร์แล้ว
ครับ
มันยังมีสิ่งที่สะดุดตาของผมนั่นก็คือเรื่องของเบรกครับ
ครับ อ่าตัวนี้เป็นเบรกของ
อ่า
Run Stop เลย
ได้ล้อได้ยางเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าได้ของดีแน่นอน
ครับผม
นะฮะแต่ระบบเบรกซึ่งคันเมื่อสักครู่นี้ไม่มีแต่คันนี้มี
ไม่มีครับมีแต่ง
คือเปลี่ยนหรือว่าเป็นฝาครอบหรือยังไง
เปลี่ยนให้เลยครับ
ทั้งจานทั้งเบรกถูกไหม
ทั้งจานทั้งเบรกเลยครับของ Run Stop ครับ
ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาตัวนี้ชุดเบรกประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
อือฮึ
สามารถจัดโปรให้ได้เลย
กี่ pot ครับเป็นสี่ pot หรือว่าเท่าเดิมฮะสอง pot เดิม
สี่ pot ครับ สี่ pot
อ๋อเป็นสี่เลยโอ้โหเฮ้ยแค่จานเนี่ยจานน่าจะสามร้อยห้าสิบ
ใช่ครับผม ใช่ครับก็หลายตังค์แล้วนะหลายตังค์แล้วนะ
กว้างสวย ลายคล้ายๆ Brembo
อ่าแต่อันนี้คือทำแค่ชุดข้างหน้าชุดข้างหลังยังไม่ได้ทำ
สวย อ๋อ
อ่า มีทั้งหน้าทั้งหลังสามารถวางบิลได้เลย
อือฮึ
วางบิลได้เลยแต่ว่าลูกค้าบางท่านก็ใส่ Brembo นะครับคยง
เฮ้ยสวยอะ ครับ
Cayenne อะไรประมาณนี้แต่เราก็มี
อ่าฮะ
Run Stop สามารถทำได้
มีเช่นกัน
มีเหมือนกันหรือคุณอยากจะเอาไอ้ตัวชุดเบรกที่เป็นตัวท็อป
ครับ
นะครับที่เป็นของอ่า Brembo ก็สามารถวางบิลแล้วก็ไปทำที่ร้านกระมวลการยางได้
ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมถามนิดนึง
อ่าครับผม
สำหรับรถคันนี้เนี่ยคุณต้องใช้เงินเออผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ฮะถึงจะได้เอ่อออกรถไปขี่แบบสวยๆอย่างเงี้ยเพราะเนื่องจากว่าคันนี้มันนอกจากออปชันที่เป็นล้อยางแล้วมันยังมีเบรกเข้ามาเกี่ยวด้วย
มันแต่งเต็มเลย ครับผม
อ่ะอีกอย่างอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะถามเลย
ครับผม
เบรกขาด warranty ไหมถ้าเราเปลี่ยน
คือจริงๆอ่ะ warranty ของเบรกมันก็มีให้อยู่แล้ว
อ่ะครับผม
แต่จริงๆอ่ะหลักการของอ่าการเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย warranty มันจะขาด
อืม
แต่ว่าของเราเนี่ยการันตีให้เพราะเราทำที่ศูนย์เรา
อืม อ๋อถ้าเกิดออกจากที่นี่คือ warranty
ถูกต้องครับผม
ถูกไหมฮะและอย่างเบรกเนี่ยก็คือตลอดอายุการใช้งานหรือยังไงฮะ
อ่ามันจะมีอายุการใช้งานประมาณสองปี
ก็คือรับประกันสองปี
รับประกันสองปีครับเพราะว่าเบรกเนี่ยมันเป็นตัวที่สึกหรอ
อ่าฮะ อ่ารับเคลมว่างั้นเถอะ
แล้วก็ รับเคลมให้ครับ
ในส่วนของศูนย์
ถูกต้องครับ
ใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ใช้เงินตัวนี้ออกรถแสนหกเท่านั้นเอง
เอ้าทำไม เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ไอ้ตัวนี้แสนสามเพราะว่าตัวนี้มัน
อ๋อ
top กว่า
อ่าอ๋อ
top กว่าแล้วก็จัดเต็มกว่า
ก็แสนหกเท่านั้นเอง
อ่า ครับผม
ก็ถ้าอยู่ก็ราวๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่ากว่านิดๆนะฮะก็สามารถออกไปแล้วคนค้ำคนอะไรพวกนี้ต้องยังไงฮะ
อ่า ออกได้เลย ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าลูกค้าประวัติดี
ครับผม
นะครับเป็นบ้านของตัวเองเนี่ยถ้าฐานเงินเดือนแน่นเนี่ยคนเดียวก็ออกรถได้เลย
ก็คือเป็นเจ้าบ้าน
ถูกต้องครับผม
อ่าคนนี้ก็ออกรถได้เลย
ถูกต้องครับ
มีไหมแบบออกสามสิบบาทเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อเลย
<laughs> เดี๋ยวไปดูไฮไลท์คันนู้นดีกว่า
อ่ะขอชมหน่อย
อ่า
เออและที่สำคัญที่นี่ฮะเรื่องของสมมุติว่าความร้อน
ไฮไลท์คันนู้น ครับผม
รถนี่มันร้อนอยู่แล้วฟิล์มใสออกไปมันไม่มีฟิล์ม
อ่า
ที่นี่มีบริการติดฟิล์มผมด้วยไหม
มี มีโปรโมชั่นให้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์รถวัยรุ่นเลยนะครับอ่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์
เอาจริงด้วย
หนึ่งจุดเก้า Active ตัวเริ่มต้นนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูข้างหลังก่อนทุกทีดูแต่ข้างหน้าใช่ป่ะอุ้ยอันนี้อันนี้สะดุดตาหลังมากเลย
อ่า ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวครอบคาร์บอนของ เค เอ็ม Racing ร้านกมลการยางครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะเปิดได้ไหมฮะ
อันนี้เปิดได้เลยครับเปิดได้เปิดได้เปิดตรงนี้ครับเปิดนี้
เปิดเปิดได้ไหมฮะเปิดตรงไหนเอ่ย ไฟฟ้าเหรอ
อ่านี่ไม่ไม่ใช่ฟ้าครับอ่า
อ๋อมีดัน อ่าโอ้
ตัวนี้เป็นแมนนวลครับ
ก็คือไม่ได้
เป็นครอบเข้าไปครอบ
ครอบเฉยๆ
ครอบ ครอบเข้าไป
แล้วก็ตัวเปล่าอยู่เท่าไหร่ฮะโดยที่แบบ
อ่าตัวเปล่าเฉยๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อ๋ออุ้ยสวยนี่ไงนี่ไงอ่ะ
นี่ครับครอบงานครอบเลยครับ
มาดูตรงนี้ เห็นไหมฮะ ครอบนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคาร์บอนทั้งอันนะครับ
อ่า เดี๋ยวเราไล่ของแต่งไปทีละอย่างเลยดีกว่านะครับ
อ่าเนี่ยดูดิ
อ่า
อุ้ยอันนี้สวย
สวยครับ
นะฮะวัยรุ่นชอบเลยสไตล์แบบนี้
นี่ครอบท้ายวัยรุ่นชอบชอบครับ
คืออย่างนี้งานครอบคุณต้องเข้าใจมันอาจจะต้องเห็นสีขาวบ้างเพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งตัวตัวนี้เป็นลายสองยังไม่ใช่เป็นเอฟ
ครับผม ครับผม อ่าใช่ครับอ่า
วัน นะฮะ
เค เอ็ม Racing นะครับ
อ่านะครับผมอ่ะ
นี่ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยครับ
มาทางด้านฝั่งนี้ดูบ้าง
อ่า
คันนี้จัดเต็มเบรกไหม
ล้อยางโช้คครับจัดทรงให้เรียบร้อยเลย
อ๋อมีโช้คด้วยเหรอ
เรียบร้อยเลยครับ
เป็นโช้คของอะไรฮะ
อ่าตัวนี้ก็ Profender นะครับเดี๋ยวผมเช็คดูแป๊บหนึ่งอ่าล้อยางโช้คนะครับ
โอ้ โตโยล้อก็เป็นล้ออ่าเขาเรียกว่า
อ่าเรียบร้อยเลยครับ
ล้อที่เป็นเอส
โช้ค
ยู วี ออฟศูนย์นะฮะ
ถูกต้องครับก็คือตัวนี้เป็นงาน Pro Max
มันจะไม่
เทียบแท้
ไม่ล้นน่าเกลียดแต่มันจะยื่นเต็มอิ่มพอดี
ครับผม ครับผม
นะครับผมแล้วก็
แล้วก็ตัดด้วยคิ้วล้อดำด้าน
อันนี้มีมาหรือว่าเพิ่ม
อ่าอันนี้ใส่ที่ร้านกำมลการยางครับ
โอ
เราจัดทรงก็คือล้อยางโช้คล้อก็คือไอตัว
้
Pro Max แล้วก็ยางก็คือโตโย่
โหแล้ว
เอส ที สาม ของญี่ปุ่น
นี่แล้วที่สำคัญนะ
โช้คก็คือ Profender
ครับผมนี่ที่สำคัญนะ โชว์หน่อยเผื่อบางที่บางท่านติดดิฟฟี่ติดของในรถเปลี่ยนเบาะ
อ่า ใช่ครับผมอ่า
นี่ครับไอ้ฟิล์มฟ้านี่กำลังฮิตเลย
โอ้โห ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าก่อนหน้านี้มันจะมีฟิล์มใส
ครับผม
อ่า Hi Kool อาร์ สิบ สีเขียวแต่ตอนนี้ลูกค้าก็เรียกร้องมาว่าฟิล์มฟ้าไม่มีเหรอฟิล์มฟ้าไม่มีเหรอ
อืม มันกำลังมา
มาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ
มันกำลังมามากๆตอนนี้นะเมื่อก่อนจะเป็นอะไรแรกๆฟิล์มเขียว
มาแล้วครับ ฟิล์มเขียวครับ
ใสแล้วก็มีออกก่อนยุคฟิล์มเขียวก็จะเป็นฟิล์มสีชา
ครับผม อ่าสีชาสีชา
ซึ่งจริงๆแล้วสีชาต้องบอกเพื่อนทางบ้านก่อนนะมันไม่มันไม่ได้กันร้อนอะไรนะฮะมันเป็นเขาเรียกมันจะดูดความร้อนเข้าไปด้วยซ้ำเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีหิมะเพราะฉะนั้นการติดฟิล์มชาเนี่ยมันแน่นอนแหละต้องเรียกเอาแสงเข้ามาเพื่อความอบอุ่น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า ครับ ครับครับ
นะครับผมแต่สีฟ้านี่ไปมายังไงถึงได้ฮิตขนาดนี้
อ่า เอาง่ายๆว่าลูกค้าถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับวัยรุ่นเนี่ยชอบโชว์ของชอบโชว์หน้าชอบโชว์ตานะครับที่สำคัญก็คืออ่าชอบโชว์คนในรถ
อืม อ่าถูกต้องแล้วโชว์ยังไงไม่ให้
อ่าแล้วเรามาดูฟิล์มกัน
เอางี้ ทำยังไงไม่ให้เมียด่า
อ่า
ไม่ให้มันเมียมันบ่นอะ
ก็คือทำโปรโมชั่นออกรถพร้อมกับของแต่งไปเลยอ่าแล้วก็เนี่ยดูฟิล์มนะครับเซรามิกนะครับ Blue Alpha
อ่ะอันนี้ชื่ออะไรนะบลู
Blue Alpha ก็คือสีฟ้าเลยครับเซรามิก
บลูอันฟรา
Blue Alpha เลยครับ
ฟิล์มเซรามิกนี่ค่อนข้างที่จะดีมากๆผมเคยใช้แล้ว
ถูกต้องครับผมอ่า
นะฮะเพราะว่ามันใสโปร่งแต่ทนเขาเรียกว่า
ครับผม
รองรับการทนความร้อนได้ดี
กันร้อนแล้วก็เย็นเร็วอ่ากันร้อนและเย็นเร็วนะครับ
เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตากแดดเนี่ย จอดตากแดดๆเลย
ครับผม
ร้อนเยอะไหมเวลาเข้าไปในรถ
ก็คือถ้าไม่ติดฟิล์มร้อนแน่นอนแต่ถ้ามีการใส่ไอตัวฟิล์มกรองแสงตัวนี้
อืม เป็นอ่าฮะ
มันจะช่วยได้เยอะ
ครับต้องเป็นเซรามิกนะ
นะครับและที่ เซรามิกครับตัวนี้เซรามิกเลยเซรามิกอย่างดีแล้วก็ไอตัวนี้วัยรุ่นชอบเพราะว่าล่าสุดลูกค้าซื้อตัวเริ่มต้นแบบนี้ไป
อ่าต้องเป็นเซรามิก ครับผม
ลูกค้าจากระยอง
ฮะ
ที สามสิบเจ็ด สีน้ำเงิน
ครับ
อ่ายางโตโย่ เอส ที สาม
อืม
ล้อสีน้ำเงิน ฟิล์มสีฟ้าใสเลย
เข้ากันดี
เข้ากันดีเลยครับ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้ผมเองคันที่อยู่ข้างหน้าที่แต่งในสไตล์แคมปิ้งคันนั้นผมถามหน่อยเขาเรียกว่าสีอะไรฮะ
อ่า ตัวนั้นถ้าเป็นตัวรถรถยนต์นะครับตัวรถยนต์ก็คือสีน้ำเงิน Glacier Blue Mica
ครับผม ไม่ต้องหันไม่ ตั้ง ครับผม
อ่าน้ำเงิน Glacier Blue Mica เป็นตัวท็อปขับสี่เลย
อ
ใส่ชุดสเกิร์ตืรอบคันใส่ล้ออ่าเวก
ม
วี เอฟศูนย์สี่
อ่าเขาเขาเรียกว่ายางนี่เป็นยางมัสเรน
อ่ายางถูกต้องครับอาร์ที
อ่าเป็นยางมัสเรนเท่าไหร่ครับคันนั้นออกรถ
คันนั้นออกรถ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
โอ้ยังหุยได้ได้ได้ล้อด้วยเหรอ
จัดโปรให้เลย ได้ล้อได้ยาง
ล้อยางด้วยเหรอ
ได้โช้ค
นี่โคตรดีอ่ะ
แล้วก็ใส่สเกิร์ตให้
อ่ะแล้วพวกคลิปแดงพวกอะไรพวกนี้มันมันมากับรถเลยเหรอ
อันนี้สเกิร์ตรอบคันมากับรถเลยครับอันนี้คือเป็นชุดแต่งเลยครับชุดแต่งเลย
ชุดแต่งเขา อ๋อที่เขาเขียนว่า
แล้ว
Ultimate ป่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้คือคาโต้คาโต้ใช่แต่ทีนี้จะบอกว่า
เอ้ยใช่ไหม เออ
อีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขาเนี่ยตอนนี้
ครับ
เราใช้ฟิล์มคุณภาพสูง
ทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้ผมถามก่อน
ก็ก็คือหนึ่งก็คือจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า
อืม
สองก็คือเป็นฟิล์มคุณภาพสูง
ครับ
ราคาพิเศษแล้วก็กันร้อนได้ดีกัน ยู วี ได้ดีอ่า
อืม ปกตินะ
สยามซิตี้เนี่ยขายรถปิกอัพเยอะ
ครับ
ขายรถมีเยอะและส่วนใหญ่ก็คือจะเทใจให้กับ Hi Kool
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มดำเซรามิกหรือว่าฟิล์มเขียวใส อาร์ สิบ หรือว่าฟิล์มสีฟ้า
ผมเคยใช้ black carbon
ครับ
เพราะว่าผมบอกเลยนะว่ามันดีตรงไหน black carbon นี่คือจะมืดเลยสำหรับคนที่อยากเป็นส่วนตัวแต่พออยู่ในรถเนี่ย
ครับ ครับ อ่าครับ
คุณสามารถมองข้างนอกได้ใสเคลียร์มากๆและที่สำคัญเป็นสุภาพสตรี
อ่า ครับผม ครับ
ถ้าเป็นในสไตล์ของคาร์บอน black carbon นะมันจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าได้
ครับครับครับ อ่าครับ
แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยจ๋าๆหน่อยก็น่าจะเป็นฟิล์มใส
อ่า ฟิล์มแบบนี้เลยครับเพราะว่า
อ่าเปิดเผยอยู่แล้ว
อ่าเปิดเผยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ครับ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการฟิล์มใส
ใสอืม
นอกจากจะเป็นอาร์ สิบ สีเขียวแล้วก็เป็นตัวนี้แหละครับ
มันดู cool เลยนะมันดูเย็นนะ
ดู cool ครับดูเย็นเลยครับ
นะเพราะว่ามันสีฟ้ามันดูเย็นดีฮะ
ดูหรูหราด้วยหรูหราด้วยครับ
โอ้
อ่า
แจ๋วจริงๆนะนี่
ครับผม
อ่ะมาเดี๋ยวถอยออกมานิดนึง
อ่า
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ตัวนี้เป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่า
หกสิบหก
หกสิบเปอร์เซ็นต์รอบคัน
อ่ะบางคนอยากได้ฟิล์มกันร้อนดีๆหกสิบ
ครับผม
บางทีถ้าเกิดเป็นฟิล์มสีดำมันก็จะมองอะไรไม่เห็น
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่เหมาะเฉพาะวัยรุ่นอย่างเดียวเหมาะสำหรับคนสูงอายุอย่างผมด้วย
อ่า ครับผม
เวลาขับกลางคืนเนี่ยมันจะเคลียร์
ครับ
นะฮะแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหผม ผมเชื่อได้ว่าแจ๋วอะ
และอันนี้ก็คือมองเข้าไป ซี ทู เข้าไปเห็นเลย
อืม ไม่แสบไม่แสบผิว
เห็นความสวยเห็นความหล่ออ่า
อ่าใสแบบไม่แสบตัว
ครับผมแล้วก็
ถูกไหมฮะ
อย่างที่เราบอกก็คือว่าตอนนี้เราอ่าอีซูซุสยามซิตี้นะครับ
ครับ
จัดโปรโมชั่นนะครับกับฟิล์ม Hi Kool ก็คือ
อือฮึ
ถ้าลูกค้านะครับออกรถกับอีซูซุสยามซิตี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปิกอัพหรือมิวนะครับเราจะมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษก็คือนอกจากจะได้ฟิล์มคุณภาพดีแล้วเรายังมีร่มนะครับสวยๆนะครับนี่เลย
ครับ ครับผม อ๋อ พี่พี่ยืนทางนี้หน่อยฮะมันย้อนแสงฮะ
โอ้โหนี่เลยครับนี่เลย
อ่าเดี๋ยวย้อนแสงมองไม่เห็น
จากไฮคูนะครับอ่านี่แหละครับอันนี้ให้ไปเลยให้ไปเลย
อ่า ไหนฮะอันนี้แถมร่มด้วยเหรอ
นะครับนี่นี่ แถมร่มได้เลยครับอ่านี่
ถ้าเกิดติดฟิล์มได้ด้วย
ถูกต้องครับ
ออกรถก็ได้ด้วยและถามจริงๆทุกคันเนี่ย
ครับผม
ทุกคันที่ออกจากศูนย์
ครับผม
มีฟิล์มให้ทุกคันไหม
มีฟิล์มให้ทุกคันเลยครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษก็คือลูกค้าไม่ต้องซื้อ
อ๋อ
แล้วเราก็เลือกฟิล์มคุณภาพดี
อือฮึ แล้วแต่เราจะชอบ
อ่าถูกต้องครับ
เลือกสีได้
ถูกต้องครับ
โอ้โห
เขียวใส อาร์ สิบ นะครับ หรือว่า Blue Alpha ตัวนี้ หรือว่าเป็นฟิล์มอ่าอ่า Ceramic Black Edition สีดำเรามีหมดเลยของ
ครับ อืมผมก็เพิ่งเจอศูนย์นี้แล้วนะที่แบบ
Hi kool ครับ อ่า
ใช้ของแพงๆให้ลูกค้า
ก็คืออย่างที่คุณเอก
เออหรือเป็นศูนย์อื่น
เห็นนะครับ
ด้วยหรือเปล่าอันนี้แต่ผมไม่เคยไม่เจอนะ
อ่าครับผม
อ่าเอาที่ผมรู้เคยเห็นแล้วเคยไป
ครับ
ที่นี่เล่นของแพงหมดเลย
คือลูกค้าเนี่ยเอาตรงๆก็คือว่าเราให้เกียรติลูกค้า
ครับ
ลดราคาเป็นล้าน
อืม
เราจะไปซื้อของก๊อปหรือว่าของ no name ของไม่ดีใช้ไม่กี่ปีก็พังเรื่องยางไม่ดี
อืม ยางนี่ยางญี่ปุ่นเลยอ่ะอืม
ล้อไม่ดี นี่เราเล่นของดีๆเลย
โอ้โห
ครับเล่นของดีๆอย่างข้างนอกเนี่ยเวก วี เอฟ ศูนย์สี่
ฮะ
ล้อเบาโฟร์ฟอร์มิง
ครับ
ยางก็คือ Toyo อาร์ ที
เออ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นของญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกรถกระสุนไปซื้อเพียวๆเท่าไหร่
อ่ะ ล้ออย่างเดียว สี่หมื่นสองพัน
โอ้โห
บาท ยางอย่างเดียว สามหมื่นหกพัน บาท
อ่าฮะ
โช้คอย่างเดียว สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
สเกิร์ตรอบคัน สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
โอ้โหกี่แสนแล้วนะ
แต่ใช้เงินออกรถเนี่ย ราคาตัวรถนะข้างนอกนะ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน
ล้านหกเพราะเป็นโฟร์วีล
ของแต่งอีกก็เป็นแสนเลยนะ
อืม
ใช้เงินออกรถ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
แสนสี่ก็คือต้องมีคนค้ำคนอะไรไหม
ก็คือถ้าลูกค้าแน่นประวัติดีมีรายได้ประมาณสองเท่าของค่างวด ออกรถโดยใช้คนซื้อแค่คนเดียว
ส่งเท่าไหร่
อ่าส่งถ้าเป็นตัวข้างนอกนะครับ
ครับ
อ่าดาวหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทส่ง สองหมื่นสามพัน บาท
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพัน
และถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้าเราที่จัดโปรอยู่ตอนนี้ที่ได้ฝากระโปรงคาร์บอนด้วย
ครับผม อ่า อันนี้ได้ครบเลยก็คือ
เออ
ล้อยางโช้คเซ็ตช่วงล่างฝาไม่มีเบรกนะครับแล้วก็ได้ฟิล์มซิ่งแบบนี้ไปเลยเนี่ยใช้เงินออกรถ
แต่ไม่มีเบรก
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย บาท
ผมถามนิดนึง ผมเห็นแล้วหลายๆคันอะเปลี่ยนโช้คมาให้ด้วย
ครับ ครับ
มิว เอ็กซ์ มันก็โช้คมันก็ดีอยู่แล้วนี่
อ่าเดี๋ยวจะบอกก่อน
แล้วทำไมถึงต้องเปลี่ยนอ่ะ
ให้เป็นความรู้นะครับก็คือว่า รถเจ็ดที่นั่งของมีเวกเนี่ยก็คือโช้คเดิมอ่ะ
ครับ
standard มันก็ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าลูกค้าต้องการอ่า performance ที่ดีสมรรถนะที่ดีขึ้นก็คือขึ้นสะพานลงสะพาน
ครับ
อ่าโช้คไม่ยืดเกินไปไม่หดเกินไปก็เอาเป็นโช้คซิ่งซะ
อ๋อ
ลดการยืดตัวเร็วหดตัวเร็วก็คือไม่ให้โคลง
อืม อ่าไม่โคลงแล้วมันนุ่มอืม
แต่ถ้าลูกค้า อ่าถ้าลูกค้าอยากจะใช้เดิมๆไปก่อนก็ได้
ครับ
แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วถ้าเขามีพื้นฐานมาจากรถเก๋งรถเก๋งนี่มันเตี้ยนะครับรถเก๋งนี่มันเตี้ยคือมันคนละอารมณ์เลยนะครับถ้ามาพื้นฐานจากรถเก๋งเนี่ยบางทีเอ๊ะทำไมมันเวียนหัวนู่นนี่นั่นก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่าเปลี่ยนเป็นโช้คซิ่งได้
อ่ะ อ่ะ ถือว่าดีเลยทีเดียวเพราะปกติแล้วผมก็เห็นเป็นโช้คธรรมดาไม่ได้เป็นโช้ค high performance แบบนี้
ครับผม ครับ ครับครับ
คืออย่างนี้ไหนๆก็ไหนๆละมาทั้งทีแล้ว
ครับ ครับผม
อยากรู้จริงๆว่าสีนี้เป็นสีอะไรสำหรับฟิล์มกรองแสงแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกนะพี่ผมเล่นเกมให้กับเพื่อนๆทางบ้านที่ชมอยู่
อ่า อ่าได้เลยครับได้เลยได้เลย
เราจะมอบนี่ฮะ
อ่ามาเลยครับ
นี่เลยครับจาก Hi kool ครับ
อ่า
เออกี่รางวัลฮะ
เออ กี่รางวัลครับผม
กี่รางวัลฮะสิบรางวัล
สิบรางวัลนะครับ
เพียงตอบคำถามอ่ะพี่ตั้งเลย
อ่า ตอบคำถามเลยนะครับว่าฟิล์มตัวนี้นะครับ เป็นฟิล์มชื่อฟิล์มอะไร
ชื่อฟิล์มนะไม่ใช่ยี่ห้อนะยี่ห้อรู้อยู่แล้ว
อ่า อ่า ยี่ห้อ Hi kool
อ่าฮะ
เมื่อกี้บอกไปแล้วตอนที่เราไลฟ์กัน
ถูกต้อง
อ่า
ไปโหจะตอบสดจะจะฟังทันเหรอ
ลงท้ายด้วยอัลฟาแต่ว่าฟิล์มอะไรอ่ะตัวข้างหน้าเออ
เออเอออ่าดูข้างหน้าดีกว่าไหนไหนพิมพ์ชื่อชื่อ
อะไรที่แปลว่าสีสีฟ้าอะไรที่แปลว่าสีฟ้า
ฟิล์มไหนขอดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่า
เออเอา
ไฮคูอ่า Hi kool อะไรอ่า
นี่อันนี้ดูไกลๆดูไกลๆ
อ่า
เห็นนะเฮ้ยฟึบ
สิบรางวัลนะครับสิบรางวัลนะครับ
เฮ้ยฟึบ
อ่าแอดมินช่วยดูด้วยนะครับตอบครบหรือยังครับแอดมิน
มึงเห็นป่ะเฮ้ยฟึบ พอ พอ
อ่า
นี่ฮะ
ตอบมากี่ท่านแล้วครับ
สองท่านนะฮะ
ไฮคูข้างหลังมีคำว่าอัลฟาอยู่นะครับแต่ข้างหน้าเนี่ย อะไรอะอะไรอะเออ
เออเออ
มันจะทับศัพท์เลยนะครับมันทับศัพท์เลยนะ
ง่ายง่ายไม่ยากไม่ยาก
มันเป็นสีฟ้าเนี่ย
ไม่ยากครับไม่ยาก
ต้องชื่อคำว่าอะไรเออ
อ่ะเดี๋ยวเรามอบให้สิบรางวัลเดี๋ยวคอยชมแล้วกันเดี๋ยวให้ทางแอดมินเนี่ย ดูแล้วก็อาจจะเป็นทาง Hi kool หรือทางอีซูเอง อ๋อ Hi kool เดี๋ยว Hi kool จะเข้าไปเลือกรายชื่อแล้วก็ แจกเออแจกถึงที่เลยเหรออ๋อส่งให้ด้วยโอ้จ้าบเลย
ครับ อ่าส่งส่งให้ฟรีเลยเนาะ
อ่าให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
อ่า ครับผม
ออกเท่าไหร่ครับอ่ะคันนี้มี
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยบาทอ่านี่ก็คือล้อยางโช้คจัดส่งให้เรียบร้อยเลยพร้อมกับฝาหน้าคาร์บอน
อืม
ครอบคาร์บอนท้าย
ครับ
ใช้เงินออกรถเท่านี้เลยครับ
อ่ะสมมุติว่า ผมไม่เอาของแต่งเลยอยากได้มิวเอ็ก
ครับผม ครับผม
ผมต้องใช้เงินออกรถเป็นแสนไหม
คือตัวเนี้ย ราคารถต้องบอกก่อนว่าราคารถก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันบาท
อืม
ถ้าไม่เอาของแต่งใช้เงินออกรถไม่ถึงแสนก็ได้
อืม
อ่าไม่ถึงแสนก็ได้คือเอาง่ายๆว่า
อืม
คุณเอกหรือลูกค้าที่
ครับ
ดูทางไลฟ์เนี่ย คุณมีงบเท่าไหร่คุณบอกมา
อือฮึ
เราจัดได้ตามงบ
ต่ำสุดเท่าไหร่ MU-X ถ้าผมอยากได้อ่ะสมมุตินะเป็นเป็นผมเป็นท่านผู้ชมแล้วกัน
อ่า
เฮ้ยฉันอยากได้ MU-X ฉันควรมีเงินแล้วไม่เอาแต่งเลยเดี๋ยวเราชอบเดิมๆเขาดีอยู่แล้ว
อ่า สองหมื่นสี่
อ๋ออุ๊ยเท่าออกรถกระบะ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ได้ไหม
ออกรถได้เลย ออกรถได้เลย
มีคนค้ำมีอะไรไหม
ก็คือเอาง่ายๆว่า
เหมือนกัน
สองหมื่นสี่เนี่ยจะผ่อนประมาณเดือนละหมื่นหกพัน
อ่าฮะ หมื่นหกอืม
หมื่นหกพันเนี่ยถ้าลูกค้ามีฐานรายได้ประมาณสักสามหมื่นสามหมื่นห้า
ครับ
คนเดียวไม่ต้องมีผู้ค้ำ
อ๋อ
แต่ต้องดูภาระหนี้ด้วยนะครับการพิจารณาหรือการอนุมัติเป็นหน้าที่ของไฟแนนซ์แต่เราเนี่ยดันทุกเคสให้อยู่แล้ว
ครับ อืม อ่าเพราะว่าถือว่าลูกค้ามีศักยภาพ
อ่า ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งคุณสบายใจได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ปรับแต่งนะไม่ซน
ครับผม
นะครับผมขับเดิมๆอย่างเงี้ยผมว่าคุณใช้ไปเถอะห้าปีก็ไม่ต้องซ่อม
ใช่
และอะไรเนี่ย หาง่าย
ครับผม
เข้าศูนย์บริการที่ไหนก็เยอะ
อ่าก็คือ
นะฮะแล้วก็ตามอู่ปรับแต่งก็เยอะเช่นกันฮะ
ครับผมคุณเอกเนี่ยเขาอยู่ในวงการดีเซลเขารู้อยู่แล้วว่าความอึดถึกทน
ครับ
ของอีซูซุเนี่ยมันคือยังไง
นะนั่นแหละเอาละครับวันนี้ฮะเดี๋ยวจะรบกวนเวลาของอีเวนต์มากเกินไปเอาผมเอาแค่ตรงนี้ดีกว่าส่วนท่านที่ตอบคำถามมาแล้วเดี๋ยวทาง
อ่า ครับผม
Hi kool จะเข้าไปตอบคำถามนะครับผมและผมฝากด้วยนะฮะกับการออกรถที่ใช้เงินดาวไม่เยอะแถมมีของแต่งอีกมากมาย
อ่า ได้ครับ
นะฮะกับอีซูซุสยามซิตี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ
อ่า
Hi kool ด้วยอย่าลืมนะฮะถ้าอยากซิ่งอยากสวยจัดไปครับฟิล์มฟ้าฮะ จำไม่ดีนะฟ้า
อ่าฟ้าอะไร
แล้วไปแปลเป็นภาษาอังกฤษเอา
อ่าแล้วก็เดี๋ยวยังไงแล้วพี่กาเล็กขออนุญาตฝาก เอฟ ซี นะครับของคุณเอกไว้ด้วยนะครับว่า
ครับ
ถ้าสนใจรถ MU-X นะครับ
ครับผม
ทักมาได้ที่ Facebook ของ Isuzu สยามซิตี้ทุกสาขานะครับ
อ่า
เรามีที่ปรึกษาการขายนะครับหนุ่มหล่อสาวสวย คอยให้คำแนะนำเรื่องโปรโมชั่นดีๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะแต่งซิ่ง
เยอะ
แต่งหล่อแต่งลุยยกสูงนะครับโหลดเตี้ยเรามีโปรโมชั่นให้หมดเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นพิเศษดีๆ พร้อมกับติดฟิล์ม Hi Kool นะครับคุณภาพสูงให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
อ่า สีฟ้านี่แหละ
อ่า
ฟ้าใสที่เราเรียกกันนะ
ฟ้าใสมันชื่ออะไรชื่ออะไรอ่า
เออนะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผม
ฝาก ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวยจริงๆนะฟ้าใสนะน้องๆ